แม่งเลื่อยยนต์ยังตัดต้นไม้อยู่เลย ทำอะไรพวกมันไม่ได้
ทางทุรกันดารมาก
โทรแจ้งป่าไม้
ก็ป่าไม้ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย คณะป่าไม้คณะอะไรเขาพาเที่ยว
ป่าไม้ไม่เสีย เสียเงินเดือนมั้ง
อืม
ไม่ได้เข้าไปมันยิงเรา
ยิง ป่าไม้มันถึงต้องเรียนรู้การใช้ปืนสงคราม
เออมันก็ต้อง เอาตัวรอดด้วยมันไปป่ามันยิงตาย
นี่ทาง ป่าเขาเห็นเขาลิบๆ
เผลอเดี๋ยวมันก็โดนตัดหูอีกไอ้ห่าไม่กลัว
เออ
ในโรงเรียนโดนตัดไปเกือบหมดแล้ว
ก็ตัดไปผสมกันเนี่ยแล้วไปหัดขาย
หลบตรงนี้แล้วไปถ่ายทำเนี่ยหลบตรงนี้ได้ป่ะเดี๋ยวมันหล่นเออ
นี่นี่นี่ผ่านลำธาร
เดี๋ยวโดนมีดมันเฉาะ
เออนี่อาบน้ำกันเหรอวะ
อันนี้เป็นทางนะครับ ลงผ่านห้วยน้ำ ขับรถผ่านไปเพื่อที่จะขึ้นไป อนุสาวรีย์นะครับ เดินทางผ่านเราก็เลยแวะดู ห้วยน้ำลำธาร แต่ทางนู้นเขามีอะไรกันเดี๋ยวเราไปดู แล้วลุยน้ำข้ามไป นี่เป็นห้วยน้ำนะครับที่เราต้องผ่านขึ้นไป เพื่อที่จะไป อนุสาวรีย์ที่หคคถูก เฮลิคอปเตอร์ยิงตกเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนี้นะครับแต่ตอนนี้เราแวะมาดูก่อนว่าเขาทำอะไรกัน นี่เรามาดู บรรยากาศ โอ้โห
โอ้โหนี่ มาตั้ง
<laughs>
ไม่นั่นเลย
ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย โอ้โหนี่เป็นหมูป่าหมู่บ้าน
เดี๋ยวมาที่นั่นนะ ที่หน้าประตูที่สองนะ
หมู่บ้านหมู่บ้าน
ประตูโรงเรียนที่สองนะ
อ่า ตรงที่มาเปิดไอ้ร้านขายของ
เออนั่นแหละ
นี่ที่ตัวโอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยใหญ่เลย
อืมตัวใหญ่เลย
โอ้โห
เก้ากรัม
นี่เขาทำเสร็จแล้ว นะโอ้ แจ๋วมากแจ๋วแจ๋ว แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู อนุสาวรีย์ข้างบน อนุสาวรีย์ที่ ฮอของ หคคที่ถูกยิงยิงตกเดี๋ยวตามไป นี่ครับ รถผู้จัดการเรามา ขับรถได้เลย ตอนนี้เดี๋ยวจะถอยถอยลงมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเราจะผ่านห้วยนี้ไป ขึ้นไปข้างบน ครับสุดยอดมาก แจ๋ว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  จอดตรงนี้ก็ได้มั่งบรรยากาศดีเหลือเกิน โอ้แล้วตรงนี้น้ำลึกมีปลาด้วย
มันจะหนาวไหมนะ
พูดดีๆพูด
ทางทุรกันดารมากครับกว่าจะไปถึง
เอ อนำโดย
อ่า
ยะบางคนที
วันนี้เรามีผู้จัดการขับรถให้ครับ
อ่า
เห็นไหม เพื่อที่จะไป อนุสาวรีย์ ที่ฮอตกใช่ไหม
อืมถูกยิงถูกยิงตก
เห็นไหม ถูกยิงตกต้องผ่านห้วยเขา
โดนผกคโยนยิงตกด้วย
อ้าวจริงสิถูก
ไม่ใช่
ผ่านห้วยเขาน้ำ
ไม่ใช่โดนหนังกระติกยิงตก
<laughs> เห็นไหมครับ กันดารขนาดไหนมาดูกัน
ผ่าแสนหันโห
หลังจากที่เดินทางมาพอประมาณจาก ถึงธุรกันดารกว่าจะขึ้นเขามาได้แล้วก็มาถึงอนุสาวรีย์ ที่ ผกคที่ถูกทหารยิง ตกมา ซึ่งไม่ค่อยมีใครได้ขึ้นมา ดู ผมจะถ่ายดูว่า อนุสาวรีย์เขาเขียนไว้ว่าอะไร
ประวัติ
เผด็จการความอยุติธรรมเหลื่อมล้ำและไม่มีทางออกในสังคม คือเหตุให้สหายเหล่านี้ร่วมสู้รบในเขตป่าเขา อุทิศแม้ชีวิตของตนเพื่อสังคมใหม่ที่ดีกว่าด้วยอุดมการณ์และความเชื่อ อันมีเจตจำนง มุ่งให้ประชาชนและ สังคมไทยผาสุกร่มเย็น อันนี้คืออนุสาวรีย์
อนุสถาน ที่สร้างขึ้นเชิด สหายคนกล้า ซึ่งจากไปในสมรภูมิ ฐานที่มั่นเขตเจ็ดผาจิกผาช้าง ให้ผู้คนได้น้อมรำลึกถึงจิตใจเสียสละอันงดงาม เรียนรู้วีรกรรมและบทเรียน ซึ่งเกิดขึ้นที่นี่ เพื่อเป็นพลังใจ พลังปัญญาแก่เราทั้งหลาย กล้าสร้างสรรค์ให้โลกนี้
อืม
ให้ดีขึ้น
อืม นี่ครับหอคอที่ถูกยิงตก
โดน
โดนที
ทีละคนไม่ค่อยล่วง
เฮ้ยหนาวหนาวอ่ะ
นี่ครับขณะนี้ หนุ่มเจอหนุ่ม นิรนามชาวกะเหรี่ยงฮะ กำลัง หนุ่มหนุ่มกะเหรี่ยงกำลังดำผุดดำว่ายอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอสาว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ทั่วโลกได้รับรู้นะครับ เขาบอกเขาบอกว่าปีหนึ่งอาบน้ำครั้งครับตอนนี้กำลังอาบน้ำกันใหญ่เลยครับ
ว่าเนี่ยน้ำแร่น่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่
น้ำ ถอแอปถอแอป
แม่งจะกัดน้ำเย็น
พอแล้ว
พอ ในป่าลึกจังหวัดน่านติดรอยต่อตะเข็บจังหวัดพะเยา พวกเราไม่ได้อาบน้ำมาหนึ่งอาทิตย์กันแล้ว
รถ
กำลัง
ป่า
กำลังลงเล่นน้ำ
ป่ามา
เหมือนไม่เคยพบน้ำมาตลอดชีวิต
กูได้ยินว่าพาช่วยกูเลยต้องเตรียมไอ้นี่มาอาบเพื่ออาบน้ำ
เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วจากการไม่เจอน้ำมาเจ็ดวัน นะครับก็เดี๋ยวก็จะ กิน เหล้าที่นี่สักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับ